โครงการอย่างโซลาร์ชุมชน 1,500 เมกะวัตต์ ชื่อเหมือนจะดูดีนะครับ แต่ไส้ในเนี่ยจริงๆก็คือการที่โครงการที่รัฐ จะแจกโรงไฟฟ้าทำสัญญาซื้อไฟฟ้าจากกลุ่มทุนพลังงาน ในราคาที่แพงขึ้น นะครับ จากเดิมเนี่ย 2.17 เป็นราคาเมื่อ 3 ปีที่แล้ว จริงๆแล้วต้นทุนพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยลดลงมากกว่า 20% ในตลอด 3 ปีที่ผ่านมานี้ ราคาควรจะถูกลง แต่รัฐบาลกลับตั้งใจที่จะซื้อแพงขึ้น เพื่อให้มีข้ออ้างครับว่าจะนำไปช่วยเหลือชุมชนที่เอกชนร่วมลงทุนให้มีค่าไฟได้ถูกลง นี่คือโครงการโซล่าชุมชน โครงการรับซื้อไฟฟ้า 1,500 เมกะวัตต์ อันใหม่ ที่กำลังจะเกิดขึ้นภายใต้รัฐบาลอนุทินชาญวีรกุลนี้ ก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง ที่จะเกิดขึ้นในมีนาคมปีหน้าหรือเร็วกว่านั้นนะครับ ซึ่งต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการรับซื้อไฟฟ้าเพิ่มครั้งนี้ ไม่มีเหตุจำเป็นหรือความเร่งรีบใดๆที่จะต้องรับซื้อเพิ่ม จากรัฐบาลชั่วคราว แบบนี้ เพราะว่าถ้าเราปล่อยให้มีการแจกโรงไฟฟ้า ทำสัญญาซื้อขายไฟฟ้า กันได้ก่อนเลือกตั้งไปแล้ว สัญญาเหล่านี้ก็จะผูกพันกับประชาชนที่ต้องมาตามจ่ายค่าไฟไปอีกนานแสนนาน